อโอกาสนี้คุณลา่านพตุตธวิษัทร์โดยพากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้วสำหรับปันนี้ก็อย่าพูดต่อมาวันวานแต่การเริ่มต้นก็ขอ,ขอให้ทุกคนพยายามฝึกกรมณมไว้วิธีการนะครับลมให้ใจเขาออก เรือว่ากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะการรู้ลมให้ใจเข้าหายใจออกเป็นการนะครับประการพุ่งสร้างของจิตหรือว่าเราอธิบายกันมามากพูดมามากยังไม่ยอมจะพูดซ้ำไม่ใหญ่จะพูดซ้ำสำหรับวันนี้ก็ะยะปรารภสองเรื่องพระสูดาบัญกษิกทาคามีต่อไป ดูว่าพระโสงดำบรรพ์กสิกิทาคามีละสังโยไเสมอกันแต่ดูว่านี่จะอาจารย์ระงับต่างกันหมายถึงว่าพระสิกิธาคามีนี่เปการระงับเรีอว่าทำโลภโทสะโกหะให้าบาโลงสำหรับพระสิกิธาคามีเบื้องต้น,ตน เรื่องรฏิกิกิทาคามีมักในก็นใดแก่เสือพยายานเป็นสำคัญเราพยาานที่จะเกิดขึ้นมาได้อาศัยพรมมีหารสีรมวมีหารสีถ้ามีอยู่ในใจก็มีแต่ความรักความสงสารปัดความอิจฉาเสียมีรมบางเฉย เพื่อเฉยไดอารมณ์ต่างๆที่มันเป็นเหตุทำลายอารมณ์จิตพวกเราวางไว้สิว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้ต้องจำที่ว่าต้องจำก็เพราะว่าบางทีพวกเราก็มักจะลืมไปเหมือนกันนักจะไปยุ่งกับจริยาของคนอื่นอันนี้เป็นการไม่สงวผพ้ทธมาทุกวันระวังให้ดีอย่าไปยุ่งความเป็นพระให้มันเป็นพระ อย่าทำตนเป็นโจรเป็นเลนจงเป็นเลนอย่าทำตนเป็นโจรำว่าโจรหมายว่าปล้นความดีของพระพุทธศาสนาปรับตุงใจคนตนเองเป็นสำคัญถ้าทุกคนปรับตังใจคนตนดีแล้วมันก็ไม่มีเรื่องไปยุ่งกับคนอื่นไม่สร้างคนอื่นให้มีความรำร้อนในการที่จะเพ่งโทษคนอื่นจงรู้ตัวว่าเราเลวเกินไป นี่จงรู้สึกตัวไ้เสมอรู้สึกตัวเราเลวมากจนกว่าถ้ามันขังอยู่ในใจไม่ได้มันจะเชื่อสารไหลามาจากทางวาจาแล้วไหลามาทางทางกา,ายนี่มันจนกว่าถ้ามันไหลามาทางวาจาและทางกายนี่แสดงว่าความเลวมันล้นมาจากจิตนี่ข้อนี้ต้องคิดว่เป็นประจำ อย่าท่าลงตนว่าเป็นคนดีถ้าดีแล้วปากไม่เสียกายไม่เสียถ้าปากเสียกายเสียมันก็เร็วล้นไอ้ความความเร็วมันล้นมีความดีไม่ได้นี่สิ่งที่เราจะกันความล้นอาการของล้นจากความเร็วมันก็ต้องอาศัยสมมืหางสี่ คือมีจิตเมตตาความรักตุนาความสงสารมีจิตอ่อนโยนไม่ฉาดศยาใครเห็นใครได้ดีก็ยินดีด้วยและมีรมบางเฉยต่ำกฎของกรรมยอมรับนักถืตกำของกรรมและพยายามเพ่งโทษโจทย์ความชั่วของตัวอยู่เสมออย่าไปโทษโจดความชั่วของคนอื่น หายใจปัญญาโทษโดความชัว่วของคนอื่นแสดงว่ายังเลวอยู่ยังมีความอิจฉาในออาจคนอื่นยังเลวอยู่พูดเสียสีค่อนแคบของคนอื่นยังเลวอยู่สร้างกรรมชั่วผิดธรรมผิดในมันยังเลวอยู่นี่พยายามมองความเลวในใจของเราเป็นสำคัญ ถ้าใจของเราไม่เลวเราก็ไม่มีการเพ่งโทษกัวคนอื่นไม่เสียสีกัวคนอื่นไม่ไปทุจร้ายกัวคนอื่นในเรม่อแห่้ความีหานสีมีอยู่เมื่อความีหานสีมีความละเอียดทรงตัวดีจึงจะมีอภัยทานได้คำว่าอภัยทานเนี่ยมันมีกำลังหนัก คือว่าหนักกว่าก็มีหารสี่ธรรมดาก็มีหารสี่ธรรมดาแล้วเรามีนี่เรามีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารเรามีรักเรามีสงสารไม่ฉาดเสียเขาสำหรับอภัยทานนี่ต้องใช้รมสูงกว่านั้น รว่าเราต้องให้อภัยตับคนที่สร้างความชั่วให้เกิดขึ้นกับเราสร้างความเือดร้อนให้เกิดขึ้นกับเราแทนที่เราจะโกรธแทนที่เราจะพยาบาทเรามีจิตคิดให้อภัยในความเลวของเขาโดยมีความสรู้สึกคิดว่าบุคคลคนนี้มีสภาพเป็นชาต <c oughs> ไม่มีความเป็นไทยคำว่าธาตุเป็นคนชั้นต่ำเป็นพระรักบวชต้นรักบวชชั้นต่ำเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นต่ำเพราะยังมีจิตเป็นธาตุอยู่ยังไม่เป็นไทยอยู่ในเตนถูกบังคับบัญชาให้ทำอยู่เสมอธาตุคน ยังดียังมีโอกาสหาความดีมาใส่ตนได้ถึงแม้ว่าเป็นทาสเป็นทาสของคนดูตัวอย่างนางบุญทาสีเป็นทาสของกหาตุดีรับใช้เจ้านายยุตระเวลาไม่มีค่าจ้างรางวัลก็เป็นทาสแต่ว่านางบุญทาสีก็ยังมีจิตเป็นกุศล นิยอมรับนักถือความดีขององค์สมเด็จพระทศกุลนายใช้ให้ไปธุระในกิจทางไกลนางก็ทำเป็นจีได้รำกับไายข้าวปิ่งแล้วก็ห่อชายพกไปหวังจะไปกินทำทางในเวลานั้นปรากฏองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้กากับพระอานนท์ เดินผ่านมาพอดีนามบุญภาสีมาคิดในใจว่าเราเป็นท้ายเขาบางครั้งเรามีศรัทธาเจอพระแต่ไม่มีอะไรจะถวายบางครั้งเรามีของจะถวายพระก็ไม่เจอพระหาพระยาก วันนี้เราเจอองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระอนทน์เรามีเป็น้นจีทํำด้วยรำกับปลายข้าวผสมกันพอชายพกมาเราเจาของอันนี้ถวายองค์สมเด็จพระพรุมศ,าศ,าศ,าศามาสิดาเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาใกล้นางก็นิมนต์ใหยุด แล้วแก่ชายพกเอาเป็น่ีมาใส่ลงไปในบาทพระองค์สมเร็จกัสมมาสมพุะเกชาเ <c oughs> มื่อใส่ลงไปแล้วนางก็คิดว่าตามธรรมดาพระพุทธเจ้าย่อมไปฉันในสำนักของพระราชาบ้างในสำนักของมหาเศรษฐีบ้างฉันแต่ของดีในของพวกเราเนี่ยเป็นของเลวพระพุทธเจ้าคงไม่ฉัน รแต่ว่าอาศัยที่เรามีตั้งใจเป็นกุศลองค์สมเด็จพระพุทธพจน์จะฉันหรือไม่ฉันเขาช่างเราหวังถวายกันเอาบุญเท่านั้นเมื่อนายคิดแบบนี้องค์สมเด็จพระจินทรสียิ่งได้มองดูหน้าพระอานนท์นี่เขาคิดเนี่ยเขาไม่ไดีพูพระอานนทรู้ท่าเิ่นี่ปูสังฆ้าสังทีลง ส,สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประทับที่ตรงนั้นฉันเป็นจีของนางบุญทาสีในขณะนั้นกลางทางนั่นเองนางบุญทาสีดีใจเกือบตายนั่งลงยกมือไหว้พนมตลอดเวลาด้วยความเพารพเพลิมใจอย่างยิ่งเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงฉันเสร็จก็โมทนา เมื่อโมทนาจบนางบุญทาสีก็สำเร็จเป็นพระโสดาปฏิผลเป็นพระอริยบุคคลเบื้องตนนี่แสดงว่าความเป็นทาาของคนคนเป็นท่าคนถึงแม้ว่าจะไม่มีอิสระภาพเป็นตัวของตัวเองก็จริงแหละแต่ถ้าว่าใจมีอิสระสามารถจะประกอบความดีจะคิดถึงความดีได้ แต่เราจึงคิดใหม่ว่าสําหรับคนที่เขามาสร้างความชั่วให้สะเทือนใจเรานั่นเขาเป็นทาาของกิเลสตัณหาอุปาทานลาภุสุนกรรมทาาของกิเลสตัณหาอุปาทานนาภุสุนกรรมนี้ไม่มีทางที่จะคืนตัวได้ความเป็นอยู่ของเขาในสังสมาชาติปัจจุบันที่เป็นมนุษย์ เขาก็มีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความเศร้าหมองจิตตัววิเลศมันทำจิตให้สมองปัญหาสร้างจิตใจให้เดนได้เร่า,ร,าร้อนอุปาทานเพียการเกาะความทั่วเป็นปกติถ้ากูสและกรรมทำความชั่วตลอดเวลาคนที่เป็นทาสของวิเลสตายแล้วไม่มีโอกาสจะเกิดเป็นคน แม้จะเกิดเป็นสัตว์เฉลี่ยฉา,านก็ยังเกิดไม่ได้ต้องไปเกิดในอมาายภูมินี่ถ้าบุคคลูนใด,ดทำใจเพ่อเราให้เราร้อนด้กายกายกรรมทำวยกายก็ดีด้วยวิจีกรรมทำด,ด้วยวาจาก็ดีเราจงคิดว่าคนประเภทนี้เขาไม่ใช่คน คือเขาคือสัตว์นรกในบานยภูมินั่นเองเราก็คิดว่าถ้าเราจะไปต่อรอ้อต่อเสียงต่อเทียงจะกระทำตอบเราก็จะเลีวตามเขาเวลานี้จิตใจของเราของเขาจมลงไปแล้วในนรกถ้าเราตามเขาทำแบบเขาบ้างเราก็จะจมลงนรกเหมือนกันมันไม่มีประโยชน์ จิตเราก็ระงับความโกรธเติมหน้าขันติรูดเบขารูดเบยขาเราใช้กับตรงนี้เฉยเขาเลวพลว่อยก็เลวไปแต่ผู้เดียวเราไม่ยอมเลวด้วยนอกจากนั้นก็ามาคิดตรงน,นี้จังพู้พิโตเอ้ยนี่ตัวเขาเองมาต่อจะมาเกิดเป็นคนได้มันยากแสนยาก คนที่มีจิตใจประเภทนี้มาจากนรกก่อนเดนิมทีมาจาก,ารกนารกตกนรกสิน้นระยะเวลาหลายแสนลับก็จะผ่านนรกขึ้นมาได้แล้วก็ต้องมาเป็นเปรตมีทุกขเวทนาอย่างหนักแล้วก็มาเป็นอสุรกายมีแต่ความหิวโหย แล้วก็มามเกิดเป็นสัตว์เดิทีระแานที่ไม่มีอิสรภาพใช <c oughs> ้เวลานาน,านแสนานานจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์เขาน่าจะรู้สิกตัวว่ากรรมชั่วเก่าของเขาที่ทำมันให้โทษอย่างหนักน่าจะเป็นคนที่มีการกลับใจได้ดีสร้างความดีจากความเป็นคนให้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพร แล้วเขากลับมาหุนลงนรกอีกแบบนี้เป็นคนที่น่าสงสารคนให้อภัยเพราะรอะไรเพราะใจของเขาไม่ใช่ใจคนจแต่เป็นใจสัตว์นรกควรให้อภัยเขาถ้าเราไปต่อสู้กับเขาไปต่อล่อต่อเถียงตอบแทนเขาด้วยการเช่นเดียวกันอารมณ์ของเราก็จะสางเกินไป นี่การให้อาภายัยทานชให้อภัยเป็นอย่างนี้แล้วก็จำม,มันอว่าถ้าบุคคลใดนืกว่าองค์ใดเน้องค์ใดปฏิบัติอย่างนั้นก็เพิ่งรู้ตัวว่าเราจะมานั่งเจริญสมากรรมฐานนิพพา,านกรรมฐานสกกี่แสนปีมันก็ไม่มีประโยชน์เลยกลับจะมีโทษอย่างหนักพเาะการเจริญกรรมฐานจะมีใจเลว มันกลายเป็นมายาล่อลวงบางคนอื่นให้หลงผิดคิดว่าเราเป็นคนเ่้งชัดมัตยัติคิดว่าเราเป็นคนดีนี่อารมณ์ของพระสกิทาคามีเปืนตัวหนึ่งอะไรกับเบตีก็เรียกว่าสกิทาคามีมักยังไม่ใช่สกิทาคามีผลเป็นอันว่าเรากําลังเดินเข้าไปหาความเป็นพระสกิทาคามี เย่าลืมอาการอย่างนี้เป็นพระสิทธาคามีมักบนต้นสังนิดพระสิทธาคามีมักปฏิบัติอาการมาเช่นเดียวกับพระโสดาบันคือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่เรียกว่ามรณานุสติกรรมฐานไม่รู้ตัวว่าจะตายก็มีความไม่ระมาท คิดว่าตายคราวนี้ต้องดีกว่าการเกิดมาคราวนี้ทั้งนี้เพราะอะไรกรัพผูว่าเราเกิดมาเป็นคนแล้วเราจะกลับมาเกิดเป็นคนอีกก็ก็ต,ต,ต,ต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้ไม่จะมีสภ,ภาวะอย่างนี้ถึงไม่เช่นนั้นเราก็คนจะเป็นเทวดาทั้งสิเนฉะนั้นเมื่อลงของพระโสดาบัน และโสดาปฏิมัคคิดอย่างนี้แนละ้วจงพยายามรวบรวมกำลงังใจนึกถึงคุณความดีขอ,ององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์มั่นอยู่ในคุณทั้งสามประการค,คิดว่าเราบั่นอยู่ในคุณทั้งสามประการนี้ถ้าตายไม่ลงนรกแน่แต่ก็ยังเอาแน่ไม่ได้ มันอาจจะพลาดได้เราต,ต้องปิดอวัยวุมในการรักษาสิ่งห,ห้าให้บริสุทธิ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาปฏิมก <c oughs> ยังไม่ใช่อารมณ์ของพระโสดาปฏิผลพอถึงพระโสดาปฏิผลอันดับแรกพอติดเข้าสู่โพธรภูยานใน <c oughs> ตอนนี้อารมณ์จะเริมร่มเข้าจุด ยอมรับนับถือกฎของธรรมดามันจะแก่มันจะป่วยมันจะตายใจรู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดาไม่มีความหนักใจใครเขาจะกล่าวว่านินทาจะสูงเสริญจะเสียสยอะไรก็ตามรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่ใช่จะไม่มีความไม่พอใจ ความไม่พอใจมีขึ้นเหมือนกัจนจะระงับได้เร็วไม่โตไม่ตอบเมื่อไม่โตไม่ตอบเขาเราก็ไม่ทําด้วยาการอย่างนั้นเราไม่ทําเห็นว่าแปรการเรืรอเมื่อรมจักธรรมดาเป็นปกติอย่างนี้เรียกว่าโคตรภูยานเม,มื่อรมจักธรรมดาอย่างนี้แล้วอารมณ์อีกส่วนหนึ่งก็จับสนิการเป็นอารมณ์ นี่เป็นโคตรภูรยานเบื้องไกลเมื่อลง,งจากผลิพานเป็นอารมณ์ก็ถอยหน้าถอยหลังพิจารณาว่าความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยงเราจะตอ้องยึดคุณพระพุทธธรรมประสงค์ยึดศีลเป็นกาลังสําคัญเพื่อป้องกันอับายภูมิและจิตใจของเราก็มีความวั่นคงในผลิภานศีลห้าประการจะไม่ด่างไม่พร้อย สำหรับคระวาดสำหรับพระสิสองร้อยยี่สิบเจ็บไม่ได่างไม่พร้อยสำหรับเนนสินสิบไม่ได่างไม่พร้อยมีอารมณ์รักษาสินเป็นปกติจึงต้องมีอารมณ์ชุ่มชืนช่นแจ่มใสการปฏิบัติในสินในธรรมไม่ต้องเอามัธยวังมันมีการทรงตัวของมันเองมีอารมณ์รักษาวอมีหารสีเป็นปกติ อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาปัิผลยังมีความรักยังมีความโลภยังมีความโกรธยังมีความหลงแต่ถ้าว่าไม่ทำทำไมไม่ละเมิดศีลรักอยู่ในขอบเขตของศีลรวยอยู่ในขอบเขตของศีลโกรธไม่ทำร้ายเขาไม่ฆ่าเขาก็กรธศีลขาดหลงก็จริงแหละแต่ถ้าว่าไม่เกี่ความตาย ใจมันคงอยู่อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาปฏิผลทนี่การเข้าถึงพระโดสดาภิธาคารีมักก็ยึดพรมิหารสีเป็นสำคัญเพราะพรมิหารสีนี้ต้องมีมาจากพระ,ะโสดาบันแล้วทาไมมีพรมิหารสีสินไม่บริสุทธิ์นี่เขาถึงพระกิธาคารีมกักเราก็มาจับอภัยทานเป็นสำคัญ คิดแล้วมันอย่างเมื่อกี่นี้ถ้าใจเราเลวคิดทั้งใจอยู่เสมอใจเราจะไปดูใจคนอื่นไม่ต้องไปช่วยใครเ้าขับเราเขาขัดเขาเราเขาขัดเาขาเราจิตใจของเขา <c oughs> ช่วยตัวเราให้มันรอดตัวแล้วกันถ้าหาว่าเราดีจริงๆแล้วเราก็ไม่มีการทำให้คนอื่นให้เรารอ้อง คนดีนี่มันไม่มีชั่วเมื่อใจของเราดีใจตรงปฏิพมริหารสีใจมีอภัยทานมันมีอะไรบ้างในจิตที่เราจะไปคิดประทุษร้ายบุคุณอื่นทั้งทางกายและวาจาให้เขาเราร้อนมันก็ไม่มีเนื้การอย่างนี้ชื่อว่าเป็นสกิธาคามีมัก ยังไม่ถือถึงสักทาคา,ามีผลแล้เรื่องพระสิฆาคามีผลนี้จะไม่พูดกันวันหลังต่อที่นี้ไปก็บรรดาท่านหลังหลายตัง้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลงไม่ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัทยาใช้ซึ่งก่อดีชันญ,ญาณบอกหดลา